สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผึ้งมาเข้าอีกแล้วครับผม ใต้กอไผ่ ต้นนี้ครับไผ่หวานต้นใหญ่นะครับผม นี่ครับ มาแล้วครับผมเข้าแล้วโชคดีแล้วครับผมวันนี้ โชคดีแล้วครับผม นี่ครับผึ้งมาเข้านะผมไม่ได้ย้ายรังนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ใกล้ๆนะผม นี่ครับ นี่ครับ ผึ้งมาเข้าครับ เพิ่งจะมาเข้าวันนี้เองครับผม พอดีวันนี้ผมอยู่บ้านนะผมซักผ้า เอาผ้าตากแล้วทีนี้ก็เห็นเขามาสำรวจครับ ก็ไม่ได้ถ่ายไว้ครับผมตอนเช้า พอดีผมนั่งพักผ่อนอยู่สักพักครับ ตากผ้าเสร็จ ผึ้งก็ยกลังมาครับผมบินเข้าแล้วครับผมตอนนี้ เข้าไปข้างในแล้วครับผมทยอยเข้านะผม นี่ครับผึ้งมาเข้าจะเป็นแบบนี้ครับผมแต่ถ้าผึ้งย้ายรังนี่เขาจะบินออก อยู่จำนวนเยอะครับผม แต่นี่เขาเข้านะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ใกล้ๆเลยครับผมนี่ครับ นะครับ ดูไว้เป็นประสบการณ์ก็ดีนะผมทำความสะอาดบ่อเตรียมไว้นะผม เตรียมไว้เรียบร้อย พอเขามาสำรวจ เขาก็จะเข้ามาอยู่เองครับผม เนี่ยครับ ผึ้งโพรงป่านี่เราไม่เลี้ยงเขานะผม ไม่ได้ให้น้ำตาล หรือน้ำหวานอะไรต่างๆนะผม นี่ครับเขาจะมาอยู่เองครับผมแล้วก็หาน้ำหวาน หรือน้ำผึ้งนะครับมาเติมใส่ข้างในเองนะผม นี่เพิ่งจะมาวันแรกนะผมนี่ครับ วันนี้โชคดีอีกแล้วผม วันนี้เป็นวันที่25 กุมภาพันธ์นะผมเป็นวันอาทิตย์พอดีครับ โอ้โหเป็นวันหยุดแต่โชคดีมากครับผม นี่ครับ เป็นวันหยุดแต่โชคดีมากครับผึ้งมาเข้าแล้ว นะครับ ช่วงพฤษภาก็รอเก็บน้ำหัวอย่างเดียวนะผมหรือน้ำหวาน ของผึ้งนะผม ตอนแรกๆเลี้ยงใหม่ๆก็กลัวอยู่ครับผมตอนเริ่มเลี้ยงผึ้งหรือ ให้เขามาอยู่เนี่ยครับก็กลัวแต่ตอนนี้มือเปล่าๆผมเนี่ยเขาก็ไม่ต่อยไม่อะไรผมนี่ ยื่นให้ดูได้เลยครับผม นี่ครับ เขาทยอยเข้าข้างในแล้วผม นี่ครับถ้าเราทำความสะอาดหรือเตรียมบ่อไว้เขามาสำรวจแล้วไม่มี อันตรายใดๆทั้งสิ้นอยู่ข้างในก็เขาก็จะ ไปรายงานนะครับไปรายงานผึ้งทหาร ที่อยู่นู่นแล้วก็ไปรายงานกับนางพญาของเขา แล้วเขาก็จะ ยกลังมาเลยครับผมมาอยู่ครับผม เพราะช่วงนี้อยู่ในป่ามันร้อนนะครับเขาก็เลยย้ายรังมาอยู่ ตามชุมชนแถวบ้านคนครับที่ใกล้ ป่านะครับอ๋อนี่ครับนางพญาครับนี่ครับ นี่ครับ นางพญาของเขา นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับลงข้างล่างครับ นางพญาครับ นางพญาของเขา เดี๋ยวนางพญาก็ตามขึ้นไปนะครับผม นี่ครับ พอดีเมื่อกี้นางพญาเขาหล่นลงข้างล่างครับ เริ่มทยอยเข้าแล้วครับผมใกล้จะหมดแล้วครับผม ก็ น้ำผึ้งนี่เป็นสิ่งที่ดีครับผม ถ้าคนที่รับประทานบ่อยๆก็จะรู้เองครับผมว่า ดีต่อร่างกายเป็นยังไงบ้างก็ มีเยอะครับผลประโยชน์ หนึ่งก็ช่วย รักษาแผลในช่องปาก หรือ แผลในกระเพาะอาหารนะครับผม เมื่อก่อนผมเป็นกระเพาะครับ ผมไปทำงานที่กรุงเทพครับกินข้าวไม่ตรงเวลาครับผม ก็เป็นกระเพาะนะ ทีนี้ผมก็รักษาหมด ไปหลายพันก็ไม่หายครับผมไปหาหมอหลายที่ก็เอายามากินก็รักษาก็ไม่หายครับผม ทีนี้ผมก็ได้ยินข่าวเขาบอกว่าที่ดินตรงนี้ราคา ไม่แพง ผมก็เลยลองมา ซื้อแล้วก็สร้างปลูกบ้านอยู่ครับ แต่ก็เงียบดีครับไม่มี บรรยากาศที่ว่า เสียงดังวุ่นวายอะไรไม่มีครับผมที่นี่เงียบดี ผมก็มา ลองทำผึ้งโพรงป่าดูครับผมดูตาม YouTube ผมก็ขอขอบคุณที่ อาจารย์ทุกท่านที่ได้ทำคลิปไปก่อนหน้าที่ผมได้ดูเป็นประสบการณ์ผมขอบคุณอย่างมากครับ แล้วก็ขอบคุณที่คนเข้ามาดูและเข้ามาชมช่วยติช่วยแชร์กันด้วยนะผม เผื่อว่าเป็นกำลังใจ หรือเป็นวิทยาทานต่างๆนะครับผม ก็ขอบคุณ ทุกท่านครับผม นี่แหละเราทำไว้ก็ดี เรารับประทานทุกวันทุกวันนี่แผลในปากก็จะไม่มีครับผม เมื่อก่อนผมเป็นร้อนในบ่อย ลิ้นเป็นตุ่มมั่งปากเป็นแผลมั่งครับผม แล้วก็โรคกระเพาะ ก็เป็นครับแต่หายขาดแล้วตอนนี้ไม่เป็นเลยครับผม เมื่อก่อนนี่กินของเปรี้ยวก็ไม่ได้ของดองอะไรก็ไม่ได้ครับผมกินเค็มหน่อยก็ไม่ได้ แสบกระเพาะครับผม แต่เดี๋ยวนี้พอโรคกระเพาะหายแล้วกินได้ทุกอย่างครับผมที่เผ็ด หรือเค็มก็ได้ เปรี้ยวก็ได้ของดองก็ได้ครับได้ทุกอย่าง ตอนนี้โรคกระเพาะไม่เป็นแล้วครับผม หรือดื่มแอลกอฮอล์อะไรต่างๆก็ไม่มีปัญหานะผม เดี๋ยวนี้ดีมากครับ ผมก็เลยหันมาเลี้ยงผึ้งเป็น ประสบการณ์แล้วก็เก็บน้ำหัวไว้รับประทานเองนะครับผม เขาก็มาขอซื้ออยู่ครับผมก็ไม่พอขายครับทุกปี ไม่พอขายครับ ขายไม่ถึง2 เดือนครับหมดครับน้ำผึ้งนี่ ขายดีมากครับผม ขายธรรมดาทั่วไปก็ขวดละ300ครับผม มาซื้อถึงที่นะครับผมขวดละ300ถ้าให้ไปส่งก็ต้องเป็นราคาอีกราคาหนึ่งนะครับผม400 ถึง 500นะครับผมแล้วแต่ระยะทางนะครับผม แล้วแต่ระยะทางทางไกลก็จะ แพงหน่อย ค่าส่งเพราะน้ำมันแพงนะผมสมัยนี้ ถ้าคนที่มาซื้อที่บ้านซื้อเป็นขวดก็ขวดละ300 บาทนะครับผม นี่ครับผม มีข้อดีอย่างเดียวนะครับถ้าเราทำเป็นปูนแบบนี้ ยกหนักจริงครับมีข้อเสียตรงที่ว่ายกหนักครับเนี่ยฝาของเขาหนา4 เซนนะครับฝาท่อนี่4 เซนความหนาของ ฝา ถ้าทำฝา บางก็ดีครับยกเบาจริงแต่ ความร้อนสูงครับ ความร้อนสูงเขาจะไม่ค่อยนิยมเข้าฝาที่ บางครับผม แต่นี่ฝาหนาครับ นี่ครับทยอยเข้าเรื่อยๆแล้วครับผมใกล้จะหมดแล้วครับ น้ำผึ้งนี่มีประโยชน์หลายอย่างผมเป็นยาชูกำลัง ด้วยครับแล้วก็ เกี่ยวกับยาอายุวัฒนะนะผม แต่ตัวนี้เราต้อง ลองไป รับประทานดูครับผมถึงจะเข้าใจ ช่วยชะลอความแก่ด้วยครับผม น้ำผึ้งมีประโยชน์เยอะครับ ขนาดนี้คลิปก็ยาวนะผมเข้าผึ้งก็ได้เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะผม วันนี้ผมก็จะพาไป ดูทุกรังนะผม ที่ผมทำไว้ นี่ครับ กล่องตู้ลำโพงนี่ก็อยู่นะครับผม ตู้ลำโพงตัดครึ่งนะผม นี่แหละสำหรับคนยากจน ก็ต้องทำไปตามความยากจนนะผม อันนี้ก็เป็นท่ออีกท่อหนึ่งครับยังไม่เข้านะครับผม ท่อนี้ยังไม่อยู่ แล้วก็นี่ครับท่อนี้ก็ยังไม่มาครับผมต้องอดใจ รอไปก่อนครับผม แต่ผมเห็นแวบๆนู่น อีกท่อหนึ่ง เดี๋ยวผมพาไปดูครับ คราวที่แล้วเขาได้ย้ายรังหนีไป ด้วยสาเหตุที่ว่าผมลืมมาดูนะครับผมนี่ก็ อันนี้ก็กำลังเริ่มมาสำรวจอยู่นะครับ หรือว่าเข้าแล้วก็ไม่รู้นะครับผมช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับผม วันนี้ซักผ้า แต่ตอนเช้าก็เห็นเข้าออกรูอยู่ ครับผมน่าจะอยู่ข้างในแล้วมั้งครับผมเดี๋ยว ยกดู ไหวหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้อยู่แล้วครับผม อยู่แล้วอยู่แล้วครับ อยู่แล้วเห็นไหมครับ เห็นรังผึ้งไหมครับ นี่ครับอยู่แล้ว เข้ามาอยู่แล้วผม คราวที่แล้วผมลืมทำความสะอาดผมมีใยแมงมุมเยอะ เขาก็เลยย้ายยกรังหนีไปแต่ตอนนี้มาครับ รังนี้น่าจะมาเมื่อวานนะครับผม ถ้าเขาอยู่นานแล้วเราไปยกฝาอย่างนี้ต้องระวังนะครับผม ต้องอยู่ไม่เกิน 2 เดือนนะครับผม ถ้าผึ้งเข้าไม่เกิน2 เดือนนี่เราสามารถยก มาทำความสะอาดได้ครับข้างใน แต่ถ้าเราไม่มีเวลาเกิน2 เดือนขึ้นไปถึง2 เดือนครึ่งนี่ห้ามยกครับผม ถ้ายกมันจะมีข้อเสียนะครับ จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือว่ารังแผ่นรังรวงของผึ้งเนี่ย เขาเป็นขี้ไข่ผึ้งอ่อน ไม่ได้แข็งมากครับจะหล่นลงข้างล่างเลยครับ ตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับผม นี่อยู่เหมือนเดิมยังไม่ย้ายครับ นี่ครับ ใต้ต้นมะม่วงนี่ครับ ใครที่ติดตาม ดูคลิปนี่เป็นประจำก็ จะรู้ดีนะผมนี่ครับ ขณะนี้คลิปก็เป็นที่ยาวแล้วครับผม 12 นาที กว่าแล้ว ผมก็ขออนุญาต จะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ขอขอบคุณที่คนเข้ามาชม และมาดูพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา หรืออยู่ต่างประเทศก็ดีนะผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม ผมตัดต่อวิดีโอไม่ค่อยเป็นนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยครับผม ผมมีแต่ถ่ายสดอย่างเดียวครับผม ก็ ขอขอบคุณทุกท่าน หากสิ่งใดที่พูดไม่สุภาพหรือ พูดไม่ถูกต้องหรือไม่ชัดเจน ก็ต้องขออภัยนะครับผม ขอบคุณครับ ผม